มาครับทุกคนวันนี้จะพามากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำเป็นร้านลับอยู่ในซอยกิ่งแก้ว 64 เข้าซอยกิ่งแก้ว 64 มาตรงมาสุดซอยเลี้ยวซ้ายนะ แล้วตรงมาสุดซอยอีกเหมือนเดิม สังเกตขวามือจะมีป้ายร้านชื่อร้านลับลมริมคลองเลี้ยวเข้าไปได้เลยนะร้านจะอยู่ในโรงงานแบบนี้เลย เดินเข้ามาด้านหลังริมคลองนะโอ้โหบรรยากาศดีมากอะทุกคนเป็นเหมือนคาเฟ่ในตัวเลยอะตัวร้านนี้ติดกับสนามบินสุวรรณภูมิเลยนะทุกคนมานั่งกินข้าวดูเครื่องบินขึ้นลงได้แบบโหอย่างชิลบรรยากาศที่ร้านก็จะประมาณนี้นะทุกคนเมนูก็จะมีพวกกะเพราไก่สับกะเพราเนื้อก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี้เราก็สั่งเป็นเกาเหลาต้มยำนะทุกคนดูหมูสับเดียวโหให้ยังเยอะเห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันต้องอร่อยแน่นอน
วัน
แล้วเราก็สั่งปลาลวกจิ้มกับไข่เจียวหมูสับเพิ่มเกาเหลาต้มยำเราก็ได้มาแล้วนะแล้วมีปลาลวกจิ้มมีกะเพราเนื้อสับเกาเหลาต้มยำราคา 60 บาทไข่เจียวหมูสับ 40 บาทปลาลวกจิ้ม 70 บาทนะทุกคนจะเสิร์ฟมาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดและกะเพราเนื้อสับ 60 บาท เขาจะผัดมาแบบแห้งๆเลยอะทุกคนเป็นอีกหนึ่งร้านลับย่านกิ่งแก้วเลยนะที่แนะนำอยากให้มาลองร้านลับลมริมคลองนะเขาจะเปิดตั้งแต่7โมงเช้าจนถึง1ทุ่มครึ่งเปิดตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์นะทุกคนใครอยู่แถวกิ่งแก้วก็แวะมาลองกันได้นะครับทุกคนไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย